Choose your character. Player one. Time. Player two.
กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Donut Dodo แล้วตอนนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดให้สักคนละหนึ่งไลค์นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับผมที่เราได้ไปจับ raptor มานะครับผมเนาะ EP นี้พี่ก็ได้มี quest อีก quest หนึ่งอีกแล้วนะครับผมเนาะ EP ที่แล้วนี่เราทำ quest ถ่ายรูปใช่ไหมแต่ EP นี้ต้องตามหา Emperor Note นะครับผม เพราะว่าตอนนี้พี่เลเวล 10 แล้วพี่ก็สามารถเก็บ Emperor Note ได้แล้วนะครับผมตอนนี้แล้วก็สามารถ craft ธนูได้ด้วยเดี๋ยวพี่จะไปลอง craft ธนูดูก่อนนะครับผมเนาะการที่เรามีธนูเนี่ยก็ เป็นอะไรที่เราแบบ ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะป้องกันตัวเองได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ อย่างไม่ต้องเสี่ยงมากด้วยครับผมแล้วก็ทำให้เราเก็บเลเวลไวขึ้นด้วยโอเคเดี๋ยวขอทำธนูก่อน นะครับผม ก็มันมี2ทางเลือกนะครับผมกับการทำไอ้ quest เก็บ Emperor Note นะครับผมก็คือ1ก็คือตามลูกศรไปน้องๆจะเห็น ลูกศรทางซ้ายมือนะครับผมเนาะเห็นไหมที่มันหมุนไปหมุนมาน่ะอันนั้นน่ะมันจะพาเราไปหา Emperor Note นะครับผมหรือน้องๆจำจุดของ Emperor Note ได้ก็ ไปทางนั้นเลยนะครับผมบางทีแบบลูกศรมันอาจจะพาเราไปไกลกว่าที่เราจำได้ก็ได้นะครับผมโอเคแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะลองตามลูกศรไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอสับต้นไม้ก่อน โอเค สับครับ ฮะ ลองดูซิว่าเราสามารถคราฟธนูได้เนี่ยเดี๋ยวเราขอเก็บไฟเบอร์อีกสักหน่อยเพื่อความแน่ใจนะครับผม โอเค โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยมีตัวเดินผ่านนะ Oviraptor เนี่ยผมไอตัว Oviraptor นี่ก็สามารถแบบทำให้แบบไข่มันออกไวขึ้นเนาะอย่างเช่นเราจะไปทำ kibble อะไรเงี้ยเนาะ โอเคไหนลองดูซิ ธนูได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวขอลอง craft ลูกดอกว่าเราได้สักกี่ลูกโอเคโอ้ยได้แค่9ลูกเอง โอเค อ๋อ ฮะ เดี๋ยวนะครับลูกดอกนี้เลเวลเราไม่เพิ่มด้วยนะเนี่ยเสียดายจังมันอาจจะเพิ่มแบบเพิ่ม0 จุดอะไรอย่างงี้ป่ะ เดี๋ยวนะมันต้องเอาแท็กดีกว่า ต้องเอาอีเตอร์เฉาะ <laughs> pickaxe อะ <laughs> โอเค นี่เชาะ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  โอเคมาดูกันว่าเราจะ craft ได้เพิ่มอีกกี่ลูก ฮะโอ้ย14 ดอก โอเค พี่ว่าตอนนี้เราก็น่าจะพอแล้วบ้างเนาะแต่ก็มันมีอยู่23ดอกก็พอแบบป้องกันตัวได้นิดๆหน่อยๆนะครับผมเนาะอาจจะแบบยิงแล้วเก็บเอาอะไรเงี้ย จะว่าไปเนื้อย่างพี่กำลังจะหมดนะครับผมเดี๋ยวพี่คงต้องฟาร์มไม้เอาไปย่างเนื้อก่อนเนาะ เอาเฉาะไม้เฉาะไม้เอาไปย่างเนื้อ <laughs> เฉาะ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  ตอนนี้บ้านพี่ก็ยังเป็นกล่องสี่เหลี่ยมอยู่นะครับผมยังไม่สามารถแบบทำให้มันแบบ สวยๆได้นะโอเค ห้าเดี๋ยวใส่ไม้เข้าไปโอเค แล้วก็ใส่เนื้ออ้าวย่าง ป้าบ โอเคเสียงไฟยังก็เสียงน้ำไหล เอ้ยเกือบลืมเนี่ย พี่เรียนอินแกรมเนี่ยถุงน้ำมาแล้วนะผมเดี๋ยวเราต้องเติมน้ำไปด้วยเพราะว่าครั้งที่แล้วเราไปเราขาดน้ำไงเดี๋ยววันนี้เราจะไม่ขาดนะครับผมเราจะเติมน้ำเข้าไปด้วย ถุงน้ำ ปึ๊บ เติมน้ำเข้าไปนะครับผมโอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปลี่ยนจุดก่อนเอาไอ้นี่เอาไปเอาธนูเข้ามา โอเค ไปงั้นเดี๋ยวเราไป ตามล่าหา Emperor Note กันเลยดีกว่านะครับผมเนาะ เนี่ยเดี๋ยวพี่ตามลูกศรไปเลยนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะพาไปตรงไหน แต่มันบอกว่าอยู่ 1.2 กิโลเมตรนะครับผมเนาะอีก 1.2 กิโลเมตรกว่าจะถึง วิ่งยาวๆนะฮะวิ่งยาวๆ <laughs> วิ่งแบบ1กิโลอ่ะโอ้โห ไกลนะครับผม1กิโลนี่ก็ถือว่าไกลนะ ไปวิ่งไป เดี๋ยวนะ1กิโลนี่ไม่ใช่ว่ามันให้พี่ข้ามน้ำไปฝั่งนู้นเหรอเนี่ย เดี๋ยวตรงไปก่อนตรงไปก่อน ตรงไปตรงไปโอ้โห พี่ว่ามันให้พี่ข้ามน้ำชัวร์เลยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปทางนี้ดีกว่าครั้งที่แล้วพี่เคยเจอ Emperor Note อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราหาแถวนี้ดีกว่าโอ้มันให้ไปสักไกลเลยโธ่ ลุยลุยลุย จริงๆ Ark Mobile เนี่ยผมน่าจะอัพ map ใหม่มาบ้างเนาะ แบบอัพ map ใหม่แบบอยากให้เล่น map ไหนก็อัพมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือน Ark PC มันจะได้แบบค่อยๆไอ้นี่หน่อยเนาะ นี่ไม่อัพอะไรเลยเนี่ยผมแถมระบบก็มีปัญหาบ่อยๆเนี่ยผมเนาะ เงินที่เติมไปในระบบ Android ก็เรียบร้อยนะครับผมหายสับสูญนะฮะ อะไรที่เติมไว้ก็ไม่ได้แล้วนะครับผมตอนนี้พี่ก็แบบเล่นแบบไม่ แบบไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผมเนาะเพราะว่าเราไม่สามารถกู้ข้อมูลคืนได้ต้องรอจนกว่า ระบบมันจะกู้ข้อมูลคืนให้พี่เนี่ยโอ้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 ย ดิโลไม่ใช่ดิโลดิไอ ไดโลโฟ <laughs> ไดโลโฟโดนให้ นี่ไงเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โอเคโอ้ต้อง130เหมือนเลเวลเราไม่เพิ่มขึ้นเลยเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวเฉาะเนื้อก่อนเจาะเนื้อเจาะเนื้อเจาะเนื้อ เฮ้ย อะไร เหมือนได้ยินเสียง ไดโลโฟอยู่แถวนี้เนี่ยผมแต่ว่ายังไม่เห็นเลยไม่รู้มันอยู่ตรงไหน โอเคเดี๋ยวเราหา Emperor Node ต่อนะครับผมพี่จำได้ว่าบนยอดเขาลูกนั้นนะครับผมมันมี Emperor Node อยู่นะครับผมเนาะเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปตรงที่มันมีแบบคริสตัลอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่นะครับผมแล้วอันนี้อะไรไข่อะไร ไข่พาราซอหุยเดี๋ยวนะมันบอกว่าแถวนี้มีสัตว์ดุร้ายนะครับผม เดี๋ยวดูดิมันคือตัวอะไรนะฮะ เดี๋ยววะ เฮ้ยขาโน่โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวมันเห็นเราปะน่ะเฮ้ยมันเห็นเราแล้ว <laughs> มันเห็นเราแล้ว โอ้มันวิ่งมาแล้ววิ่งแล้วมันวิ่งมาแล้วโอ้วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนโอ้โห <laughs> จมูกไวมากเลยครับผม เดี๋ยว วิ่ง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  วิ่ง โอเคโอเคน่าจะพ้นหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่เห็นแบบโอ้เดี๋ยว raptor โอ้โหมี raptor อีกเดี๋ยว <laughs> มี โอ้ยโอ้ยโอ้มีทั้ง carno มีทั้ง raptor โอ้โหอยู่ยากอยู่ยากแต่นี้อยู่ยากโอ้ดูโล ปล่อยมันตีกันไปก่อน โอ้โห อ๋อเสียงตัวอะไรอยู่แถวนี้อีก โอเค กินน้ำไปกับพี่ว่าแถวนี้น่าจะไม่ work นะครับผมเนาะโอ้โหมาทั้ง carno มาทั้งไอ้นั่นเลยอะมาทั้งไอ้ raptor เลยอะโอ้โหเอามีตัวอะไรสัตว์ดุร้ายดีอะ มีอะไรเยอะแยะจัง โอเคโอเครอดละ เฮ้ย รอดแล้วนะครับผมตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราไปทางซ้ายดีกว่าไปทางเกาะ ที่เราอยู่แต่ก่อนดีกว่าไอ้ฝั่งแก๊งเต่าพวกนั้นดีกว่านะครับผมเนาะฝั่งนั้นมันปลอดภัยกว่าเยอะนะฮะไม่งั้นเราเจอไอ้พวก carno พวก raptor อย่างงี้มันไม่ไหวไงโอเคเราไปฝั่งนู้นกันดีกว่า ทำไมเหมือนได้ยินเสียงไฟไหม้ตลอดเวลา <laughs> โอเคไป บั๊กเสียงแล้วมั้งเนี่ย เกมนี้นี่ระบบดีจริงๆ โอเคเมื่อกี้เดี๋ยวเราเติมน้ำก่อนนะ ไปพร้อมไปฝั่งนู้นกันดีกว่านะครับผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปลามันว่าย เฮ้ยเมื่อกี้พี่เห็นปลามันว่ายขึ้นมามันฝั่งเดี๋ยวนะโอ้มันบอกแถวนี้มีสัตว์ดุร้ายตัวอะไรอีกอะ วิ่งก่อนเดี๋ยว ตัวอะไรวะ ก็ไม่มีนี่ โอ้ยโอ้โห โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โห sarco เดี๋ยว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  วันนี้ไม่เหมือนครั้งที่แล้ว วันนี้พี่มีธนูน้องวันนี้พี่มีธนูน้อง เอาเฮ้ยธนูบักอีก เอ้า โอ้มันกระโดดใส่เอ้าจะตาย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 วิ่ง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 สิโอ้ โอ้ยนี่วันนี้จะไม่ยอม วันนี้จะไม่ยอม ยังไง ยังไงยังไง ก็บอกแล้ววันนี้ ไม่ยอมวันนี้ไม่ยอมนี่ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้เดี๋ยวขึ้นหินยิงก่อน โอเค มา ยิงยิงยิงถือมาเก็บเวลถือมาเก็บเวลวันนี้ อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัดทะลุหินเลยเหรอโอ้โหโป๊เปื่อยเลยกู โอ้กระดูกแตก จะตาย เอามันมามันอ้อมมันอ้อมอีกมันอ้อมอีกฉลาดไอ้ตัวนี้มันฉลาด ยังไงยังไง ยังไง ยังไงไม่ตายสักทีวะเฮ้ยไม่ ตายสักทีวะเอ้ย ตาย สุดท้ายเราก็ตาย <laughs> เดี๋ยวเราต้องกลับไปเก็บของนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้เราเอาเจ้า raptor ตัวนี้ไปด้วยนะครับผมไปช่วย นะฮะมานี่ไอ้หนูเดี๋ยวนะเดี๋ยวเรียกก่อน ไอ้หนู ไปตามพ่อมาลูกไปเราไปทวงของเรากลับคืนมา จะตามกับเรามาเปล่า โอเค มาแล้วฮะ วิ่งตามมาลูกวิ่งตามมาลูก โอเค แสงเขียวๆเราอยู่ข้างหน้านะครับผมตอนนี้โอ้โหแล้ว quest เราก็หายไปด้วยไม่เป็นไรดีนะมันยังไม่ใช่แบบ quest เก็บแบบตี monster ตีไดโนเสาร์อะไรมากนะฮะโอเคลูกพร้อมบวกยังมันอยู่หลังหินก้อนนั้นไปลูก ไปเลยลูกตามมาติดๆนะลูกนะ <laughs> อย่าทิ้งพ่อไว้คนเดียวนะลูกนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเก็บของก่อนอุ้ยนั่นไงไอ้เค ไอ้เคไอ้เค ลุยมันลูกไปโอ้พุ่งไปแล้ว ไม่เดี๋ยวเราต้องรีบเก็บนะครับผมเก็บของเราไปช่วยลูกเราไปช่วยลูกเราโห มันยังไม่ตายอีกวะโอ้โหเลือด 2,000 เดี๋ยวเวลมัน180โอ้ก็แน่ล่ะทำไมมันถึงโหดจังถึงว่าล่ะนี่แทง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 เรียบร้อยโอเคโอ้โหเลเวลขึ้นมาตั้งครึ่งหนึ่ง โอ้ เป็นไงบ้างลูกโอ้ ลูกเราเกือบตาย โอ้ยดีนะมาช่วยตีทันปะโถเอ้ย เก็บลูกดอกลูกธนูกลับ มันกินลูกธนูเราไปเยอะ <laughs> ตามมาลูกกลับบ้านกันเรา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเอาลูกไปเก็บที่บ้านก่อนนะครับผมเนาะแล้วเราก็เดี๋ยวไป เก็บ Emperor Node ฝั่งนู้นดีกว่า เพราะว่าถ้าเราอยู่ฝั่งนี้มันอันตรายเกินไปนะครับผมเนาะเราจะไม่ได้เก็บแถมเราจะตายก่อนด้วยนะฮะ เราไปฝั่งนู้น แต่เราต้องเอา ลูกเราไปเก็บก่อนนะครับผม โอเคตามมาลูกตามมาตามมาตามมา ตามมา ตามมาลูกตามมา ฮะ ไปเดี๋ยวสั่ง stop ก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอกินน้ำนะครับผมแล้วก็เติมน้ำให้เรียบร้อย ดูก่อนว่ากระเป๋าน้ำเรายังอยู่ไหมเอารับ quest ก่อนด้วย เดี๋ยวนะ ถุงน้ำโอเคเอาถุงน้ำยังไงนี่อยู่แต่เสื้อผ้าพี่แตกอะทำไงดีเอาไปว่าเดี๋ยวเราวิ่งไปอย่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ฝั่งนู้นมันไม่ค่อยมีอันตรายน่าจะไม่มีอะไรมากเลยครับผมเดี๋ยวเรา ว่ายน้ำข้ามไป <laughs> โอ้แต่ก็จะมืดอีกแล้วเนี่ยผมเนี่ย ไปว่ายน้ำ ว่ายน้ำ ว่ายน้ำไปหวังว่าจะไม่มีปลาปิรันย่าหรือจระเข้มั้งห้าบกูไปหรอกนะ <laughs> โอ้โห ว่ายไป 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 <laughs> ดูท่าว่าย ว่ายน้ำโอ้โหเดี๋ยวมีตัวอะไรมีตัวอะไรมีตัวอะไรเดี๋ยวตัวอะไรโอ้โห ปิรันย่าเกือบแล้วนะผมอ๋อมันได้ยินเสียงอะไรอะไรอะไรโอ้โห ยิงไป ไดโนโฟ เอาลูกดอกเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งเดี๋ยวมีตัว เดี๋ยว อ๋อ อ๋อมีตัวดู ตายยังวะเดี๋ยวนะ ยังโอ้ แต่มันเหมือนแล้วมันไม่อ๋อมานึกว่าจะไม่มากำลังคิดอยู่เลยว่าจะไม่มา เรียบร้อยโอเค เดี๋ยวเราเก็บลูกดอกคืนก่อนนะครับผมโอเค ไปตามหา Emperor โน้นต่อนะครับผมเนาะแต่ลูกศรมันก็ยังให้เราไปอีกทางหนึ่งอยู่ดี แต่พี่ว่าทางนี้มันใกล้กว่าอะไร คัมปี้โธ่ ไปอย่าไปเสียเวลากับมันเลยนะผมคัมปี้เราไปเก็บ โอ้โหดูดิ ดูแก๊งเต่า โอ้โห ดูไอ้ไข่ใบเดียวนี่ทำให้แบบ ไปฮะ ไปต่อ Emperor Node ฝั่งนี้รู้สึกจะมีอยู่2อันเลยครับผมเนาะ มันอยู่ไอ้ตรง พวกก้อนหินตรงเนี้ย เราไปหาเลย แต่จริงๆเราก็น่าสร้างบ้านอยู่บนหน้าผานี่เหมือนกันเนาะทำบันไดเราไปสร้างบ้านกันอยู่บนหน้าผาดีไหม คิดว่า work เหมือนกันนะ น่าไปสร้างบ้านบนหน้าผานะครับผมไม่เคยสร้างบ้านบนหน้าผาด้วย แต่ว่าแบบ มันไม่มีแบบธรรมชาติอะไรมากเลยแถวนี้ เดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า ไปหลุมตรงนู้นดีกว่านะครับผมเนาะ เดี๋ยวพอเรามีนกแบบพี่จะก็จะย้ายถิ่นฐานนะครับผม เพราะว่าแถวนี้แบบทรัพยากรมันไม่ค่อยมีไง โอเค รู้สึกว่าจะอยู่แถวๆนี้นะ เดี๋ยวนะ ลองตรงไปตรงนี้ก่อน โอ้เจอแล้วครับผม โอเค เราเจอแล้ว เราได้ Emperor Node แล้วนะครับผม โอเค รู้สึกอันนี้เป็นอะไรวะจำไม่ได้ อ๋อ เป็นปลาแซลมอนเนี่ยผม โอเค โอ้เวล up ด้วย ตอนนี้ก็เป็นเลเวล11แล้วนะครับผมจากเลเวล10เดี๋ยวเรา up level ก่อน อันนี้รองเท้า รองเท้าใส่รองเท้า เมื่อกี้โดนจระเข้กัดซะชุดแตกหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวพี่ up เลือดแล้วกัน รอบนี้ ไม่มีของซ่อมด้วยดิ มันต้องใช้ไฟเบอร์ใช่ไหม ตอนนี้เราเวล11แล้วนะครับผมเนาะ ก็สามารถแบบเรียนรู้ engram ได้หลายอย่างแล้วนะครับผม โอ้ยแต่เวล12มันมีโล่ด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราเอาโล่มาใช้บ้างดีกว่า เผื่อเอาไว้ป้องกันนะครับผมเนาะ เอาไปป้องกันแบบไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นของที่ดีนะครับผม โล่ไม้ ใช้ดีเหมือนกันนะฮะ ในช่วงต้นเกม โอเค ไปเดี๋ยวเราก่อนนี้เราหาตัวล่าเก็บเวลก่อนนะครับผม เพราะว่า เราเก็บ Emperor Node เนี่ย เห็นไหมเราจะเห็นขวามือบนเนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบคูณเลเวลเนี่ยผม นอกจากเรายิ่งตีเลเวลจะคูณ2นะฮะ เราก็จะต้องมาฟาร์ม เราไม่เบี่ยงจับ ไม่ได้ โอเค เรียบร้อย นี่ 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 เอาหอกแทง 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 แทงไป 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 อุ้ย เราแทงทีละเท่าไหร่เอง 30 กว่าเอง แล้วว่าอะไรจะตายเนี่ย โธ่ ดูซิว่ามันจะตายก่อนหรือว่ามันจะหลุดออกไปก่อนนะครับผม เรียบร้อย โอเค โอ้ เวลขึ้นมาหน่อยถึงแล้วนะครับผม โอเคไปตามล่าต่อ ล่าต่อครับผม ตามล่าจระเข้ เอ้ย ไม่ใช่ ตามล่าไดโนเสาร์ต่อ เพราะว่าเรามีคูณเนี่ยผม เราต้องรีบฟาร์ม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหมดนะฮะ ไหนวะ อยู่ไหนวะ แน่ที่อย่างเงี้ย ตามหาแล้วไม่เจอ แม่ จริงๆเลยนะผม เต่าสักตัวก็ได้มะ เต่าก็ได้ จะว่าไปจะไปบวกเต่าเราธนูเลยยังไม่มีเลยเนี่ยผม มีอยู่8ดอก หาตัวอะไรก่อน เดี๋ยวนะ ตัวอะไรที่พอจะล็อกขาได้พาราซอก็ได้ไอ้ดิวโลก็ไอ้ไม่ใช่ดิวโลไอ้ไดโลโฟก็ได้ ติดเรียกดิวโลอีกแล้วนะครับผมดิโล เฮ้ยอันนี้มันบ้านเรานี่หว่า บ้านเก่าเรานี่หว่าที่เราโดนแบบโดนพวกเต่ามันยึดครองนะครับผม โดนพวกเต่ามันอะไรนะมันยึดบ้านเราไปนะฮะ โอเค ฝั่งนู้นอ๋อฝั่งนู้นคือบ้านเก่าเราเอ้ยไม่ใช่บ้านปัจจุบันเรา โอเคเดี๋ยวเราหาตัวล่าก่อนตอนนี้ก็คือเรายังไม่เจอตัวอะไรเลยนะครับผมตั้งแต่เราได้คูณ2มานะฮะ เดี๋ยวพี่คราฟลูกธนูก่อนแล้วกันเพราะว่าจะได้ไปแบบ ไปต่อกรกับพวกไดโนเสาร์ดูร้ายได้อย่างเช่นไปเจอจระเข้อย่างเงี้ยใช่ไหมจะได้สู้กับมันได้เนาะเราจะได้เลเวลคูณ2ด้วย หาฟาร์ม ทำลูกธนู เฮ้ย มันหายไปไหนหมดวะเนี่ย พอเราได้คูณ2นี่คือมันหายไปหมดเลยเนี่ยผม อะไรของมันวะเนี่ยโอ้เจอโดโด้เจอโดโด้เอาแกโดโด้ มาเป็นเลเวลให้ฉันซะดีๆ โอเค นะ หิวอีกเอาคอมปี้มาด้วยเอามา สิมาสิมาสิมาสิโอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรากินอาหารก่อนโอ้อ๋อ อะไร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 คอมปี้อะไรคอมปี้ อยู่ดีๆก็มาตีกันเอาไม่ใช่มาอยู่ดีๆสิเราไปตีมันก่อน เราไปตีเพื่อนมันก่อนนะครับผม โอเคเก็บเก็บ เก็บ เก็บ ได้ไฟเบอร์แล้วนะครับผมตอนนี้ต้องเก็บไฟเบอร์ตอนนี้พี่ขาดแคลนไฟเบอร์มากเลยนะครับผมเนาะ เราไม่มีเล็บยาวเราไม่มีเคียวก็ลำบากนะครับผมโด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 นี่นนแทง โอเคเราใกล้จะเวล12แล้วนะครับผมตอนนี้ แต่เบื่อฟาร์มโดโด้แล้วว่าอยากตีตัวอะไรแบบตัวใหญ่ๆเงี้ยมันจะได้แบบเพิ่มเยอะๆหน่อยไง หาต่อ มีไหมมีไหมตัวใหญ่ๆ เฮ้ยมันหายไปไหนกันหมดวะ แปลกเว้ย ปกติจะต้องอยู่แบบแถวนี้แบบเยอะแยะนะครับผม ไปไหนกันหมดวะ โอ้โหอ๋อเจอแล้วเจอแล้วพาราซอนี่ เลเวล30ใช่ไหม แทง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 หอกแตกไปแล้ว1อันโอ้โหแตกไปแล้ว2อันนะครับผมตอนนี้ แทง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 เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ไม่อัพว่ะเดี๋ยว โอ้ไม่อัพ ตอนแรกนึกว่าจะอัพไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฉาะเนื้อไปเฉาะหนัง กิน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 ให้มันอิ่มให้มันอิ่ม กินเบอร์รี่ไป โอ้โหหายหมดแล้วทีนี้ ไปไหนหมดวะเนี่ย หาตัวเจอโดโดอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ โอ้โห ฟ้าร้องด้วยนะครับผมเนาะต้องบอกว่าที่บ้านพี่ฝนจะตกอีกแล้วนะผมไม่ใช่จะตกสิตกแล้วมั้งเนี่ย ฟ้าร้องดังซะขนาดนี้นะผมอ๋อเจอแล้วปลาลาซออีกตัวหนึ่งมา เดี๋ยวใช้บูล่าก่อนเราจะใช้บูล่าแต่บูล่าเราหมดนะครับผมเดี๋ยวพี่ต้องฟาร์ม บูล่าเราหมดเดี๋ยวนะ ฮะโอเคได้แล้วไหน มันอยู่ไหนเมื่อกี้พาราซอตัวเมื่อกี้มันอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเคมา ปึ๊บแกว่งแกว่งโอปะกับน้ำตาย <laughs> ท่าเหมือนมากนะครับผม <laughs> แทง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 เรียบร้อย เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเฉาะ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 โอเคโอ้โหยังไม่อัพอีกเนี่ยผมตอนนี้ เกือบจะอัพแล้วแต่ยังไม่อัพ โอ้โห โอเค ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับผมแล้วตรงนี้ไปตรงไหนเนี่ยอ้าวคงล่วงน้ำไปอีกอะ ตรงนี้มันแถวไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ไปเดินหาต่อหาเหยื่อต่อ เนี่ยผมหาเหยื่อ มีอีกไหมดูดิใกล้จะหมดแล้วนะผมคูณไม่รู้พี่จะได้อัพหรือเปล่าเลเวล ไปเดี๋ยวเราหาเหยื่อต่อไปนะครับผมเนาะหาเหยื่อต่อไป โอ้โหมีแต่โดโด้ไว้เฮ้ยเอาโดโด้ก็ได้มา เดี๋ยวมันจะหมดซะก่อนนะผมมันใกล้จะหมดแล้วมาโดโด้โดโด้ก็โดโด้ มาลุยลุยลุย แทงอะไรโดโด้ตัวนี้มันทำไมเอ้าเฮ้ย โดโด้จิกโอ้โหมีสวนเดี๋ยวเจอลูกธนู อีกตัวนึง ไอ้นี่จิกกันหนีจิกกันหนีแล้วจิกแล้วหนีมาโอเค โอ้โหคูณหมดพอดีเนี่ยผมสงสัยเราจะต้องไปเจอกันใน EP หน้าแล้วนะครับผมไป โอเคครับผมก็เป็นไงบ้างครับกับการทำ quest ตามหา Emperor Note ในวันนี้นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มี Facebook Fanpage นะผมสามารถเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดติดตามกันได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆและน้องไปก่อนนะครับผมเจอกันใน EP หน้า EP หน้าจะทำเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ
All I ever had and ended up alone. Yes, I know you're hanging with your friends, and you don't answer after 1 a.m. Now I know you'll miss me when I'm gone. I've heard every excuse, but I don't want you around.